ทำไมอยู่ดีๆนาฬิกา Rolex บนข้อมือของเราฮะมันเดินไม่ตรงมีปัญหาอย่างไร คำตอบมีในวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะฮะ ในคำถามที่เหมือนจะมีคำตอบได้ง่ายๆที่จริงแล้วมันก็เต็มไปด้วยเหตุผลมากมายนาฬิกาถ้ามันเคยเดินตรง และมันเดินไม่ตรงก็คือเสียแต่คำว่าเสียเนี่ยบางทีบางครั้งเราต้องเข้าใจมันก่อนเหตุผลเดียวนะครับที่ผมมาพูดมาทำวิดีโอในตอนนี้ก็คือว่าต้องการทำให้คุณนะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้หลังจากนาฬิกาของคุณนั้นมีปัญหาแต่ก่อนอื่นจะต้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับในวิดีโอตอนนี้นาฬิกาเรือนหนึ่งถ้าเราเคยใส่มันไม่ว่าจะยาวนานมากแค่ไหนมันจะใส่มา สิบยี่สิบ ปีหรือได้รับมรดกมาจากผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นาฬิกามันเคยเดินดีมันก็จะต้องเดินดีแต่ว่ามันไม่มีอะไรถาวรนะครับถึงเวลาแล้วครับที่คุณจำเป็นที่จะต้องส่งนาฬิกาไปล้างเครื่องแค่คำพูดนี้นะครับมันจะทำให้คุณเสียเงินหลายหมื่นถ้าเป็นแบรนด์นาฬิกา Rolex แต่ถ้าเป็นนาฬิกาในแบรนด์ต่างๆคุณแค่จำเป็นต้องแยกแยะให้ออกเช่น นาฬิกาในกลุ่มของราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คุณก็จะต้องรู้ด้วยนะครับว่าค่าใช้จ่ายก็จะต้องถูกลงเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมีคำตอบครับถ้านาฬิกาของคุณมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่เกิน ห้าหมื่น บาทก็จะเป็น rate ของการ service อีกแบบหนึ่งนะครับถ้านาฬิกาของคุณมีมูลค่าเกิน หนึ่งแสน บาทไม่เกิน ห้าแสน บาทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการแบ่งเลเวลของประเภทการทำนาฬิกาเนี่ยมีลักษณะหลายแบบแต่ให้คุณสังเกตนะครับ เราแบ่งแยกวิธีการกันแบบนี้ครับถ้านาฬิกาของคุณน่ะเป็นตัวเรือนทองคำคุณรู้ไหมครับว่าการ service อ่ะแพงมากเลยนะครับเพราะว่าการบริการนาฬิกาประเภทตัวเรือนทองคำเรากำลังพูดถึงของหรือแร่ที่มันมีมูลค่าแบบมากๆแต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นตัวเรือนสแตนเลสสตีลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการแบ่งแยกด้วยวัสดุด้วยตัวของคุณเองออกมันจะทำให้คุณรู้จักคลาสหรือเลเวลของนาฬิกาและมันจะทำให้คุณนำพานาฬิกาของคุณเนี่ยไป service ได้แบบถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งแยกอันนี้ให้มองนาฬิกาบนข้อมือของคุณออกอย่าหลงทางนะครับถ้านาฬิกาของคุณเป็นตัวเรือนที่เป็นสีทองแต่ถ้ามันไม่ใช่ทองก็อาจจะเป็น gold filled หรือเป็น gold plate อันนี้จะเป็นเชิงลึกของประเภทนาฬิกาเพราะฉะนั้นในกลุ่มของราคามันก็จะแบ่งแยกด้วยตัวของมันเองนาฬิกาของผมบนข้อมือก็เป็นเรือนเดิมนะครับที่ผมมาทำการบอกกล่าวหรือพูดถึงปัญหาของนาฬิกาเรือนหนึ่งถ้ามันเป็นทอง สิบแปด เค แบบนี้คุณรู้ไหมครับว่าการ service ก็จะเป็นแบบพรีเมียมด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถนำนาฬิกาเรือนทองมีมูลค่าหลายแสนบาทหรือ เป็นหลักล้านนะครับ เอาเข้ากับศูนย์ซ่อมนาฬิกาแบบทั่วไป บางทีบางครั้งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่านาฬิกาที่เป็นทองนะครับ ถ้าเกิดการผิดพลาดทำให้นาฬิกาของคุณเป็นรอยหรือเขี้ยวนั้นมันบิ่นหรือมันแหว่ง นาฬิกาของคุณจะมีสภาพเป็นแบบนั้นไปตลอดกาล เพราะฉะนั้นเรื่องของการระวังการซ่อมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเลือกช่างให้ถูกนะครับ ถ้านาฬิกาของคุณนั้นมันเดินไม่ตรง คุณแค่ต้องรู้มันให้ได้นะครับ ว่านาฬิกาของคุณนั้นเดินไม่ตรง เดินช้าหรือเดินเร็ว มันจะมีอยู่แค่สองอย่างของการเดินไม่ตรง ถ้านาฬิกาของคุณเดินเร็วนะครับ บอกได้เลยครับว่านาฬิกาของคุณนั้นโดนประจุแม่เหล็ก ประจุแม่เหล็กนั้นจะมาอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในประเภททีวี วิทยุ ไมโครเวฟที่มันมีคลื่นแม่เหล็กเข้ามาไปวางอยู่บนเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบสม่ำเสมอ มีบางคนก็ชินกับการใช้พฤติกรรมแบบนั้น ถ้าคุณพบว่านาฬิกาบนข้อมือของเรานั้นเดินเร็ว ก็จะต้องจับเทียบเวลากับนาฬิกาดิจิตอลนั่นเองนะครับ นาฬิกาโดยปกติจะไม่เดินเร็วนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่ มันจะ anti magnetic หรือว่าไม่สามารถทำให้คลื่นหรือสนามแม่เหล็กเข้าไปอยู่ในขดสปริงของนาฬิกาบนข้อมือของคุณได้นะครับ โดยมากแล้วจะเป็นเวอร์ชั่นของนาฬิกาประเภทเกินปี สองพันสิบ ขึ้นไป แสดงว่านาฬิกาบนข้อมือของผมเนี่ยมันก่อนปี สองพันสิบ นะ สายใยหรือขดสปริงของเขาเนี่ยมันจะดูดซับพลังสนามแม่เหล็กได้ เพราะฉะนั้นถ้านาฬิกาของคุณเดินเร็วอันนั้นแหละติดสนามแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกไปว่านาฬิกาโดยปกติแล้วจะต้องเดินช้าครับ และถ้าเดินช้านั้นเราก็จะต้องเข้าใจอีกว่าช้าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าไม่มีปัญหา บวกลบวันหนึ่งไม่เกิน สิบ วินาที อันนั้นคือค่ามาตรฐานความเที่ยงตรงของโครโนมิเตอร์ ถ้านาฬิกาของคุณเป็นนาฬิกาในระดับ High Grade นะครับ หรือเรียกว่าเป็นพรีเมียมสุดๆ ในการที่มีมูลค่าหลายๆแสนหรือเป็นหลักหลายๆล้าน จะมีค่ามาตรฐานความเที่ยงตรงโครโนมิเตอร์ แต่ถ้านาฬิกาของคุณเดินช้าเกินกว่า สิบ วินาที ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ คุณสามารถใช้นาฬิกาเรือนนั้นไปได้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณใช้มันทุกวันและคุณไม่ได้ตั้งใหม่ มันก็จะทบเวลาความล่าช้านั้นไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ก็คือมันมีผลกระทบทำให้คุณนั้นผิดนัดแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการดูนาฬิกาช้าหรือเร็วเนี่ยก็มีความหมายทั้งหมด สอง อย่างแค่นั้นเองนะครับ นาฬิกาของคุณถ้าเดินช้าให้คุณดูด้วยว่านาฬิกาของคุณอยู่ในค่ามาตรฐานของโครโนมิเตอร์หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้านาฬิกาของคุณเดินช้าวันหนึ่ง ยี่สิบ วินาที ถ้าคุณใส่นาฬิกาเรือนนี้ไป เจ็ดวันหรือ หนึ่ง สัปดาห์ มันจะทำให้คุณผิดนัดไป สอง นาที แค่นั้นเอง จำแบบนี้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นในวิธีการวัดเราจำเป็นต้องวัดให้มีหน่วยเยอะ อย่างเช่นการวัด หนึ่ง สัปดาห์ต่อ หนึ่ง ครั้งอย่างเงี้ยจะง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้คุณก็จะรู้นะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้อง overhaul เครื่อง หรือคุณจะต้องล้างเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับที่นาฬิกาซื้อมา หนึ่ง เรือน ถึงเวลาผ่านไป สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี คุณจะต้องเอานาฬิกาของคุณเนี่ยเข้าไปล้างเครื่องใหม่ นาฬิกาอย่างไรมันก็เดินได้ เดินดีแล้วก็เดินทน เพียงแต่คุณแค่ต้องเข้าใจกลไกการทำงานหรือพฤติกรรมของการใช้งานนั่นเอง พบกับผมใหม่ในวิดีโอตอนหน้าสำหรับวิธีการแนะนำการใช้งานและก็การดูแลนาฬิกาในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับ Lek Mano